ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันกับบรรยากาศตอนเย็นๆภายในสวนครับ วันนี้เป็นบรรยากาศของเย็นวันที่ สิบห้า เดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ผ่าน วันวาเลนไทน์มาหมาดๆครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศของสวนครับ ในบรรยากาศท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาช่วง ก่อน ห้าโมงเย็นครับ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบห้านาทีครับ ห้าโมงเย็นสี่สิบห้านาทีนั่นแหละครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆครับ เพราะว่ามีฝนตกลงมา แต่โชคดีครับ วันนี้ไม่มีลมครับ ก็ถือว่าเป็นสภาพฝนตกที่ คลีนครับ ไม่มีลมมาเจือปนครับ เป็นสายฝนที่เย็นฉ่ำ อย่างแท้จริงครับ ตอนนี้ผมก็นั่งหลบฝน อยู่ในเพิงหมาเหงียนครับ นี่ครับ อยู่ใต้ หลังคาสังกะสี ได้ยินเสียง เม็ดฝนกระทบ สังกะสีครับ ดังปอแปะปอแปะครับ ก็สร้างบรรยากาศ เดี๋ยวจะพาเดินลึกเข้าไปในสวนอีกหน่อยครับ ก็คือเมื่อกี้พัก ที่เพิงหมาเหงียนครึ่งทางครับ เดี๋ยวก็จะเดินลึกเข้าไปครับในป่า ดงดิบของสวนของผมครับ ผ่าน ต้นพริกไทยครับ ที่ลูกก็ดกเหมือนกันครับ ใบก็เขียว สร้างบรรยากาศครับ <laughs> ผ่านต้น ต้นพิลา ต้นพิล่าครับ ภาษาอีสานครับ ถ้าภาษาภาคกลางก็ต้นทับทิมนั่นเองครับ นี่ครับ แต่ยังไม่มีลูกครับ <laughs> นี่ครับ ผ่านสุมผ่านม่านของ เขาฤาษีครับ มาที่ กระท่อมอีกหลังหนึ่งครับ เป็นเพิงหมาเหงียนที่หลังที่ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยครับ ผมมี กระท่อมทั้งหมดอยู่สี่หลังครับในสวนครับ บรรยากาศรอบๆครับ สดชื่นครับ เวลาฝนตก ต้องตกแบบนี้ครับ ไม่มีลม ไม่มี ฝนฟ้าคะนองครับ เป็นฝนตกแบบปล่อยๆครับ ก็สร้างบรรยากาศให้สดชื่นครับ นู่นครับ ที่ผมเดินผ่านมาก็จะเป็นทางเล็กๆครับ สองข้างทางก็จะแซมไปด้วยแมกไม้ครับ ที่เขียวชอุ่ม <laughs> ตรงนี้ด้านข้างเพิงหมังเหยียนครับ ใต้ต้นสะเดาก็ เห็นต้นมะม่วงที่ผมปลูกไหมครับ ที่ น้ำดอกไม้ครับ ที่ผมปลูกไว้ก็เอากระถาง มาวางรอบๆครับ เป็นกระถางของ ว่านหางจระเข้ครับ ที่ก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็มีต้นฝรั่งครับ ตอนแรกก็รกๆ ผมก็มีโอกาสได้มา ปรับปรุงให้มันสวยงามครับ ก็คือมาแต่งกิ่ง มันกำลังแตกยอดแล้วก็มีดอกครับ ก็กะว่าจะ เอาไว้ห่อ ผลไว้กินครับ ส่วนข้างล่างนี่ครับ แทนแทนแทน ผมเอาใบไม้มาคลุมรอบๆครับ เป็นวงกลม ตอนแรกทำสวยครับ ก็คือผมจะเว้น เว้นตรงโคนมันครับ ให้เป็นโล่งๆ ไม่ให้มีใบไม้ปกคลุม แต่ว่า นี่ครับ มันมีรอยเหมือนอะไรมา มาคุยครับ คุยมากบหมดเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยโกยขึ้นมาใหม่ก็ได้ครับ นี่ครับ สวยงามครับ เป็นเหมือนโดนัท <laughs> เหมือนโดนัทกลมๆรอบครับ แล้วก็ นี่ครับรอยที่ผมขนใบไม้มา ก็เริ่มจะน้อยลง แล้วก็ ตรงนี้ครับ อีกต้นหนึ่งก็มีต้นฝรั่ง ต้นนี้ก็ อันนี้แป้นสีทอง ตรงโคนก็ทำเหมือนกันครับ นี่ครับ ทำเอาใบไม้มาคลุมรอบๆ แล้วก็ เว้นตรงโคนให้โล่ง แต่ว่า ก็มีรอยเขี่ยนะครับ <laughs> ถ้าเขี่ยนี่ก็ไม่น่าจะใช่หมาครับ น่าจะเป็นไก่ครับ ก็ยังรกอยู่ครับ ก็จะพยายาม ค่อยๆปรับปรุงทำเรื่อยๆครับ ให้มันสวยงามครับ ตรงนี้แปลง ดอกไม้ มีรอยเขี่ยครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ แค่พามาดูบรรยากาศ สวน เวลาที่ฝนตกครับ ตอนเย็นๆครับตอนนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วครับยุงก็เริ่มจะ ออกมาอาละวาดครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม ความสุขที่ได้จากการแสวงหาชื่อเสียงลาภยศเงินทองบางทีอาจเป็นเพียงแค่มายาครับแล้วความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ไหนอยู่ภายในและอยู่ใกล้ๆตัวเราครับตราบใดที่โลกยังไม่หยุดหมุนแล้วชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปทุกๆสิ่งที่มีอยู่มากมายล้วนแล้วต้องกลายเป็นอดีตครับก็รู้จักความพอดีไม่ซีเรียสกับชีวิตและอย่าไปยึดติดมากเกินไปอะไรๆก็ดูดีไปหมดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออำลากันเพียงเท่านี้ครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดี มีความสุขแล้วก็ จงรวยทุกๆท่านครับสวัสดีครับ